เขาคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
และผมนั่งซ้อนท้ายระหว่างหาเสียง
อืม ครับ
แล้วก็เอาผ้าขาวม้ามัดกันไว้เพื่อไม่ให้ผมหล่นจากรถ
อ๋อ
ไม่ให้หล่นจากมอเตอร์ไซค์เนื่องจากต้องหลับมาอดหลับอดนอนต้องไปเข้าทำหมู่บ้านไปพูดหน้าโรงโนราจน
<laughs> ครับ
เที่ยงคืนไปพูดหน้าโรงหนังตะลุงรอจนกระทั่ง6 โมงเช้า
อื
โนราเลิกหนังเลิกก็ไปยืนยกมือไหว้ชาวบ้านอยู่ที่ประตูทางออก
ม ครับ
เพราะคนก็ซื้อตั๋วไปดูโนรา
อืม
เพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้มันปรากฏอยู่ในใจตลอดเวลาเพื่อนคนนี้มีหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ของเขา
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ของเขาเอง
อืม
ครับปึ๊ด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 ไปผมก็หลับอยู่บนไหล่เขามัดผ้าขาวม้าไว้สภาพอย่างนี้เป็นสภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเราสมัครผู้แทนครั้งแรก
อืม ครับ
ซึ่งไม่มีคนรู้จักเรามากนัก
อืม
ก็ต้องขยันที่ออก ทีนี้ เพื่อนคนนี้อย่างที่เล่าแล้วว่าเขาเรียนโรงเรียนตรังวิทยามาด้วยกันแล้วก็เขาก็เรียนม.6 ด้วยกันเขาก็สอบตกก็เลยไม่จบแต่ว่าไงก็ตามความผูกพันเนี้ยมันมีต่อเนื่องมาจนปัจจุบันนี้เพื่อนในกลุ่มเหล่านี้ผมก็ส่งลูกๆเขาเรียนหนังสือฮะ
โอ้ครับ
กัวไข่เนี่ยผมก็ส่งลูกสาวเขาเรียนรามคำแหง